สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแม่ผัวแย่เลยซื้อบ้านอยู่แยกแต่โดนผัวด่าเพราะไม่ชวนแม่มาอยู่ด้วยปัญหาความสัมพันธ์ในครอบครัวหลังแต่งงานดูเหมือนจะเป็นเรื่องปกติที่ต้องพบเจอไม่ว่าจะเป็นปัญหาระหว่างสามีภรรยาหรือปัญหาระหว่างคนในครอบครัวของอีกฝ่ายดังเช่นที่เว็บไซต์ ซี ที วัน ได้รายงานเรื่องราวปัญหาระหว่างแม่ผัวกับลูกสะใภ้คู่หนึ่งโดยเรื่องเริ่มจากหญิงสาวคนหนึ่งที่แต่งงานแล้วและซื้อบ้านโดยใช้เงินของครอบครัวฝ่ายตนเองไม่ได้คาดหวังหรือบังคับสามีให้ช่วยเหลือแต่เธอกลับโดนสามีตำหนิเพราะไม่เชิญแม่ผัวมาอยู่ด้วยนั่นทำให้หญิงสาวรายนี้ค่อนข้างตกตะลึงเพราะถ้าจะให้พูดตรงๆความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับแม่สามีนั้นเข้าขั้นวิกฤตและต้นเหตุที่ทำให้เธอตัดสินใจซื้อบ้านใหม่ก็เพราะอีกฝ่ายเธอเผยว่าแม่สามีมีทัศนคติที่แย่มากต่อเธอมาหลายปีแล้วมักใช้คำพูดรุนแรงและฉุนเฉียวใส่ถึงกับเคยปล่อยข่าวลือว่าสามีของเธอกำลังมีชู้แต่เธอไม่เคยพูดเรื่องนี้กับสามีเลยเธอไม่เข้าใจว่าความคิดของแม่สามีบิดเบี้ยวขนาดไหนถึงได้พูดแบบนั้นออกมาไม่เพียงเท่านั้นอาหารมื้อที่เธอสั่งในช่วงกักตัวยังถูกบังคับให้ต้องแบ่งทุกคนกินช่วงโควิดการสั่งอาหารลำบากมากซึ่งเธอเสียใจมากฉันจะปล่อยให้แม่เธอมาอยู่บ้านเราอีกได้ยังไงคุณกลับไปอยู่กับแม่เถอะหลังเรื่องราวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมายจากชาวเน็ตหลายคนแนะนำให้เธอบอกสามีตรงๆกับสิ่งที่เธอพบเจอบางคนก็ตำหนิแม่สามีว่าแย่มากขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ